ทิศทางก็คือทำไปเรื่อยๆไม่มีจุดหมายแต่ธรรมะมีทิศทางก็คือจุดหมายคือต้องนิโรธสัจจะให้ได้อย่างนี้ก็เลยมีทิศทางเวลาศึกษาธรรมะไปเนี่ยมีจุดหมายที่นิพพานไหม หรือมีจุดหมายเพื่อฟังให้เข้าใจเท่านั้น ฟังไม่เข้าใจ นะ ฟังเข้าใจแต่เป็นบาป ฟังไม่เข้าใจแต่เป็นบุญยอมเอาอะไร ฟังเข้าใจแต่เป็นบาป แต่ฟังไม่เข้าใจแต่เป็นบุญเนี่ยยอมเอาไหน เอาเอาแบบไหนอ่ะ
พอเข้าใจแล้วเป็นบุญไม่มีครับ
ไม่นี่ยกตัวอย่างอ่ะฟังฟังเข้าใจแต่เป็นบาปเอาเคยไหมฟังแล้วเกิดความเข้าใจเลยนะโอ้โหเราเข้าใจคนอื่นสู้เราไม่ได้ เรานี่เข้าใจคนนั้นแย่ สมมติเงี้ยนะฟังด้วยอื้อที่เขาเราแย่ไว้ไม่เข้าใจแล้วตอนนี้เราเข้าใจโอ้โหดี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 คนอื่นสู้เราไม่ได้จะเรียนแบบนี้เรียนลักษณะเนี้ยเข้าใจแต่เป็นบาปเอาเอาไหม มันมีสัตว์บุคคลอัตตาตัวตนเป็นผู้เข้าใจเต็มไปหมดเลยเนาะ ใครก็สู้เราไม่ได้เราเก่งเราเก่งเราเก่งเราฉลาดเราฉลาดเราจะต้องท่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 องเราต้องเกิดความเข้าใจอื้อหืออัตตาตัวตนเต็มไปหมดเลยถ้าไม่เข้าใจแต่ทีก็หงุดหงิดหงุดหงิดหงุดหงิดเฮ้ยต้องเอาให้เข้าใจต้องเอาให้เข้าใจเอาเรียนเข้าใจเนี่ยแหละแต่เป็นบาปเอาไหมแบบเนี้ย แต่เรียนไม่เข้าใจแต่เป็นบุญโอ้เป็นบุญเนาะได้ฟังพระธรรมพระพุทธเจ้าโอ้โหน่าชื่นใจเนาะแต่ยังไม่เข้าใจอะไรเลยแต่ฟังแล้วมันได้ศรัทธาฟังแล้วได้ความเพียรฟังแล้วได้สติฟังแล้วได้สมาธิแต่ปัญญายังไม่ค่อยเด่น ยอมเอาแบบไหนก่อน เอาที่สองก่อน เออบางคนบางคนจะเข้าใจแต่บาปบาปไม่สนขอให้เข้าใจอ่ะทุกวิถีทางเอาหมด จะหงุดหงิดก็ได้จะอะไรก็ได้ขอขอให้เข้าใจเข้าใจได้อกุศลเนี่ยก็คือเขานับตัวเลขว่าอินทรียรูปมีแปดอนินทรียรูปมียี่สิบโอ้โหนับนับใหญ่เลยอะไรบ้างปฐวีเฮ้ยไม่ใช่เฮ้ยอาโปเตโชวายโยอ๋อไอเนี้ยไอนี้ไอนี้เป็นอนินทรียรูป สีเสียงกลิ่นรสเนี่ยเป็นอนินทรียรูป
อ่าใช่ครับ
หัตถยะเป็นอนินทรียรูปอาหารปริเฉทากายวิญญาณวจีวิญญาณหูตามุทิตากรรมยตาอุปัจจยสันตติชลตานิตาเป็นอนินทรียรูปอันนี้ไม่รูปไม่เป็นอินทรีย์นอกนั้นแปดรูปเป็นอินทรีย์นับไปอย่างนี้ไปเสร็จโอ้ยไม่มีใครสู้เราได้เราโคตรเก่งเลยสมมติเงี้ยนะ เนี่ยตรงเนี้ย
อ๋อ
แต่เรียนเข้าใจแบบเนี้ยเข้าใจจำจำนวนได้แต่ได้บาป
อ๋อเป็น
แต่เรียนก็ไม่เข้าใจอะไรก็ไม่รู้ อินทรียรูป รูปเป็นอินทรีย์อนินทรียรูปรูปไม่เป็นไร
เริ่มต้นใช่
เป็นบุญของเราแล้วเราได้ฟังคำว่าอินทรีย์เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ก็เพิ่งเคยได้ยินนี่แหละว่างั้นเพิ่งเคยได้ยินคำว่าอินทรียรูปรูปที่เป็นใหญ่อนินทรียรูปรูปที่ไม่เป็นใหญ่เอ๊ะมันใหญ่โดยปริมาณหรือมันใหญ่ด้วยอะไรก็ไม่รู้เนี่ยมันใหญ่ไปมันใหญ่กว่าเขาใช่ไหมเช่นจักขุประสาทไม่เห็นใหญ่เล็กนิดเดียวอ่ะ
ได้
มองก็ไม่เห็นแต่ไปเป็นอินทรีย์ได้ไงก็งงไม่เข้าใจแต่ไม่เป็นไรหรอกฟังแล้วได้ศรัทธา เอาอย่างเงี้ย ฟังแล้วได้ศรัทธา
อ๋อ
แต่แต่ยังไม่เข้าใจนะแต่ได้ศรัทธาโอ้โหได้ความเชื่อมั่นได้ความเพียร รู้สึกว่าแหมฟังแล้วมันชอบแต่ยังไม่เข้าใจอะไรเท่าไหร่หรอกอย่างเงี้ยเอาไหมแบบนี้เอาไหม หรือจะต้องเอาเข้าใจเครียดก็ไม่เป็นไร
อ๋อ
โกรธก็ไม่เป็นไรวิตกกังวลก็ไม่เป็นไรท่องได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่ ขอ ถ้าไปเห็นไหมว่าวัตถุประสงค์การศึกษาธรรมะเนี่ยเขาให้ได้ศรัทธา ให้ได้ความเพียรเขาตอนนี้เรากำลังบ่มอินทรีย์ไงได้ความเชื่อมั่นในคุณของพระรัตนตรัยได้ความเพียรได้ได้สติสติเราไม่ไม่วิ่งไปที่อื่นได้สมาธิคือความตั้งมั่นแล้วก็ปัญญารู้เข้าใจชีวิตนะ
มันไม่รู้หรอก
รู้ความเข้าใจอ๋อ
มัน
แท้จริงก็เราศึกษาเรื่องรูปยี่สิบแปดนี่แหละในกระแสชีวิตเรานี่แหละไม่ไปไหนหรอก <laughs> ไม่ใช่กลับไปเปิดอย่าง <laughs> เครียดไม่ทัน
มันไม่มีมาร้อยห้าสิบเซนใช่ไหม
<laughs> สรุปแล้ว
เมตร
เรียนที่ไม่เข้าใจแต่ได้อกุศลเออเรียนที่เข้าใจแบบได้อกุศลจำจำนวนได้นับได้อะไรได้กับเรียนที่ไม่เข้าใจยังรับอะไรไม่ทันทั้งหลายแต่ได้กุศลเอาไหนก่อนอันดับแรก เอากุศลและจิตก่อนนะถ้าเข้าใจด้วยได้กุศลด้วยดีไหม
เมตรยี่สิบ
ดีเลยใช่ไหมเข้าใจด้วยได้กุศลด้วย
ร้อย
แล้วไม่เข้าใจด้วยไม่ได้อกุศลด้วยดีไหม สรุปก็คือว่าหนึ่ง เรียนเข้าใจจำได้นับอะไรได้แต่ได้อกุศล สองไม่เข้าใจแต่ได้กุศล สามเข้าใจด้วยแล้วก็ได้กุศลด้วย
ร้อยเมตร
สี่ก็คือไม่เข้าใจด้วยไม่ได้อกุศลด้วยเออไม่ได้กุศลด้วย
เป็นสี่เส้น
อะไรแย่ที่สุดเนี่ย ในสี่อย่างเนี้ย
อ๋อ
เรียนเข้าใจแต่ได้อกุศล
เอาร้อยเมตรเออเอา
อันนี้ก็ ได้ได้คือเข้าใจแหละแต่ไม่ดีก็คืออกุศล
ห้าสิบเซน
สองไม่เข้าใจแต่ได้กุศล
หนึ่ง
เอออันนี้ก็เสียเสียตรงที่ไม่เข้าใจดีตรงที่ได้กุศล สามก็คือเข้าใจด้วยได้กุศลด้วย
เส้น
โอ้ยนี่สุดยอดเลยใช่ไหมแล้วก็ที่แย่ที่สุดก็คือไม่เข้าใจด้วย
เมตร
ได้อกุศลด้วย
ห้าสิบเมตร
เราเป็นคนกลุ่มไหนอ่ะใครเป็นคนกลุ่มกลุ่มที่หนึ่ง
เส้น
เข้าใจแต่เป็นอกุศลเป็นส่วนใหญ่
เมตรห้าสิบไม่เอาใช่ไหม
ไม่เข้าใจแล้วได้กุศลใครกลุ่มสอง
ใช่ใช่
ใครเข้าใจด้วยได้กุศลด้วยใครกลุ่มสาม
เท่าไหร่
ใครไม่เข้าใจด้วยแล้วก็เป็นอกุศลด้วยใครได้กลุ่มสี่ สรุปนี่ก็มาแยกแบบนี้นั้นสรุปก็คือว่าพัฒนาตอนนี้ก็คือพัฒนาให้ได้ทั้งเข้าใจทั้งได้กุศล ตรงนี้จะจะถือว่าเป็นตัวที่ดีที่สุดเนาะ เอาโอลาลิกรูป กับสุขุมรูป